สวัสดีค่ะทุกๆคนมาพบกับปลาอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะปลาพามาชมอโกนิมานะคะอีก2แบบนะคะคือซึ่ง2ตัวนี้เขาไม่ได้มีความคล้ายหรือความเหมือนอะไรเลยนะคะเพียงแต่ว่าปลาแค่จะพามาแบ่งปันนะคะว่า ใบเขามีสีสันสวยสดใสนะคะสีออกแดงชมพูเข้มไปทางแดงอะไรประมาณนี้นะคะปลาก็เลย นำมาแบ่งปันกันนะคะเผื่อว่าใครที่ชอบไม้ใบแนวนี้นะคะเขาก็จะมีความหลากหลายพอสมควรเลยค่ะนี่ก็เป็นตัวที่ปาก็ หามาสะสมไว้นะคะต้นยังไม่ใหญ่นะแต่ดูสิคะใบใหญ่มากเลยอะเพื่อนๆและ ลักษณะสีใบเขานะคะ แบบนี่ต้นเดียวกันนะนี่ใบแบบหนึ่งนี่ใบแบบหนึ่งใช่ไหมคะตัวนี้มีชื่อว่า รวยรายวันค่ะ ดูสิคะ คือใบใหญ่มากนะมือเราใหญ่จริงๆจังๆอะค่ะก็ นี่นะคะใบนี้ ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งเนาะ ก้านใบเขาเรียกว่าอะไร กระดูกใบนะคะกระดูกใบเป็นสีแซมชมพูจริงๆแล้วแนวเส้นเนี่ยมันเป็นชมพูเลยนะคะแล้วก็มีไล่สีไล่เฉดสีเขียว เขียวอ่อนผสมชมพูอมแดงอะไรก็ว่าไปเนาะแล้วส่วนมาดูใบฝั่งนี้ ใบฝั่งนี้นี่ค่ะอีกสีหนึ่งซะงั้นนะคะนี่ก็จะเป็นแบบว่าชมพูไม่จัดเขียวตุ่นๆนะแล้วก็ดูใบนี้ค่ะดูใบนี้ ใบนี้กลับเป็นพื้นสีแดงซะงั้นน่ะแล้วก็มีประสีเขียวอ่อนสีเขียวเข้มนะคะก็แปลกดีเนาะสวยดีแล้วดูตัวนี้ใบใหม่ค่ะอันนี้มีรอยตำหนิ ใบใหม่นี่เพิ่งเกิดนะคะสีก็ยังไม่ชัดเจนแต่ออกค่อนไปทางแดงเหมือนกันเลยนะ มาดูที่ลำต้นนะคะ ลำต้นเขาจะเป็นไม่ใช่สีขาวนะสีจริงๆนี่คือมันสีแบบนวลๆชมพูเลื่อนๆเลื่อนๆนะคะ เนี่ยค่ะนี่คือหลังใบนะหลังใบก็จะเป็นแบบนี้นะคะมีแบบเราจะหลังใบเขาเราจะเห็นแบบ จุดๆประๆสีเขียวนิดๆหน่อยๆนะคะแซมๆอันนี้ก็คือรวยรายวันนะคะซึ่ง ปาว่าเขาก็สวยนะคือ แต่ละใบเนี่ยเขาก็ให้ความหลากหลายนะคะในต้นเดียวกันนะเนี่ยคือเกิดมาแต่ละใบนี่ให้เราได้ลุ้นกันนะเอาจริงๆเนาะแล้วก็ทั้งนี้ทั้งนั้นอโกนิมาเนี่ยค่ะ ตระกูลอโกนิมาเนี่ยนะคะตระกูลไม้ใบที่เป็นสีๆเนี่ยเขาจะขึ้นอยู่กับ สีสันของเขานะคะจะขึ้นอยู่กับแสง อากาศนะคะอากาศร้อนอากาศเย็นแสงมากแสงน้อยอย่างนี้ด้วยนะ มาตัวต่อไปนะคะตัวต่อไปนี่ก็คือพาร่ำพารวยค่ะ เจ้าพาร่ำพารวยเนี่ยก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะเพื่อนๆตัวนี้เขา ตรงแกนกลางนะคะกระดูกใบตรงกลางใบเขาจะเป็นชมพูเข้ม เหมือนจะออกแดงแต่ก็ไม่แดงนะคะเขาเป็นสีชมพูเข้มนะคะ แล้วขอบนอกก็จะเป็นสีเขียวค่ะ แล้วก็กระดูกใบบางทีก็จะมีเขียวแซมแบบนี้ด้วยนะคะ แล้วแต่ว่าใบไหนที่จะให้ตรงกลางที่เป็นสีแดงเนี่ยจัดมากแค่ไหนจัดมากน้อยแค่ไหนนะคะ นี่ แล้วก็หลอดนี้ยังไม่กลางนะคะ แต่หลอดนี้ก็ดูแล้วค่อนจะไปทางเขียวเยอะกว่าแดงเนาะ นี่เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะคะ แล้วก็ดูที่ลำต้นนะคะ ลำต้นเขาจะเริ่มออกมาจากเขียวก่อนนะคะ เขียวเรื่อยๆไล่ขึ้นมาเป็นเขียวแล้วหลังใบก็ เห็น ลายใบได้ชัดเจนเลยนะคะ ตัวนี้ นี่นะคะ อันนี้พาร่ำพารวยนะคะ ตัวนี้รวยรายวัน ตัวนี้พาร่ำพารวย เราก็จะเห็นได้ว่าความสวยของไม้ใบแต่ละต้นเนี่ยค่ะ แต่ละแบบแต่ละชื่อที่เขา ตั้งชื่อกันมาเนี่ยนะคะ คือ มันก็ สวยต่างๆกันไปนะคะ เอาจริงๆแล้วมันก็คือเป็นไม้ที่น่าสะสม เพราะว่ามีให้เราเล่นเยอะมาก มีหลากหลายมากๆจริงๆค่ะ ตระกูลอโกนิมาเนี่ยนะคะ ค่ะ ก็วันนี้ก็เป็นคลิปพามาแบ่งปันอโกนิมาชื่อ อีก2ตัวนะคะ ที่ชื่อว่ารวยรายวันและพาร่ำพารวย ซึ่งชื่อนี่รวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ ก็เป็นไม้มงคลตามความเชื่อด้วยนะคะ ค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ ความเชื่อจะไม่เกิด ขึ้นได้ถ้าเราไม่ทำด้วยนะคะเพื่อนๆ ค่ะ วันนี้ก็ลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ